ครับต่อไปคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นหรือเป็นปัญหาที่คนหลายๆคนสนใจมากนะครับก็คงเป็นเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกแล้วเป็นปัญหาที่อยู่กันมานานแล้วเอาจริงเนี่ยหมอต้องบอกก่อนว่าวิธีที่ดีที่สุดในการลดน้ำหนักเนี่ยพูดตรงๆเลยคือไม่กินถูกไหมครับแน่นอนถ้าสมมติว่าหมอจับคนไข้ที่มีปัญหาโรคอ้วนเนี่ยไปอยู่ประเทศที่ไม่มีอาหารรับประทานเนี่ยสักประมาณเดือนนึงยังไงน้ำหนักก็ลงเนาะถูกไหมครับแต่นั้นมันเป็นสิ่งที่เราทำไม่ได้จริงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันแล้วเนี่ยการรักษาเรื่องของโรคอ้วนเนี่ยจึงมีหลายๆปัจจัยที่เราเข้ามาพยายามที่จะดูแลคนไข้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแนะนำในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกินที่ถูกต้องหลายๆครั้งเองเนี่ยหมอเจอว่าคนไข้ที่ลดน้ำหนักเนี่ยพยายามที่จะอดอาหารซึ่งเราพบว่าอันนั้นเป็นไอเดียที่เก่ามากแล้วอาจจะไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวหรือปัจจุบันที่อาจจะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นว่าควรจะทำก็น่าจะเป็นเรื่องของ IF นะครับเนาะหรือ intermittent fasting แต่โอเคในเรื่องของ intermittent fasting เนี่ยเราคงไม่ใช่ประเด็นที่เราคุยกันวันนี้นะครับ เนาะประเด็นที่เราคุยวันนี้เนี่ยคงเป็นอันหนึ่งที่คนไข้มักจะถามกันถามหมอเยอะมากนะครับคงเป็นเรื่องของการให้วิตามินทางหลอดเลือดดำหรือการกินหรือการฉีดวิตามินที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนักนะครับเนาะถามว่าการฉีดวิตามินหรือการกินวิตามินที่ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักไหมคำตอบหมอคือมีส่วนครับแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดอันนี้เป็นสิ่งที่หมออาจจะต้องเน้นก่อนนะครับแต่แน่นอนว่าโอเคคนทุกคนอาจจะต้องการตัวช่วยถามว่าตัวที่เรามักจะนิยมใช้กันเนี่ยคงไม่พ้นตัวที่คนไข้เคยได้ยินคือ l-carnitine ใช่ไหมครับ l-carnitine เนี่ยเป็นกลุ่มกรด amino acid ครับที่มีหน้าที่ในการนำกรดไขมันเข้าไปเปลี่ยนไปเป็นพลังงานในร่างกาย ตามทฤษฎีเนี่ยเราเลยจึงมองว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะช่วยในการลดน้ำหนักหรือลดไขมันในร่างกายคนไข้ได้คำตอบคือในแง่ของการศึกษาเนี่ยเราพบว่ามีทั้งบวกและลบหรือว่าไม่แตกต่างนะครับ L-carnitine เนี่ยมีข้อมูลส่วนใหญ่แล้วมีแนวโน้มว่าการรับประทานเนี่ยอาจจะช่วยได้แต่คนไข้มีความจำเป็นที่จะต้องมีการออกกำลังกายร่วมด้วยเหตุผลเพราะว่าถ้าเรากิน L-carnitine เข้าไปเนี่ยโดยที่คนไข้ไม่ได้มีการกระตุ้นให้เกิดการเผาผลาญไขมันในร่างกายเลยเนี่ยคือคนไข้กินเฉยๆแล้วไปนอนดูทีวีดูซีรีส์ต่อเนี่ยร่างกายคงไม่ได้มีการเผาผลาญไขมันเกิดขึ้นเนี่ย L-carnitine ก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเองเข้าไปมีประโยชน์ตรงไหนนะครับหนำซ้ำเนี่ย L-carnitine เนี่ยมีข้อระวังอยู่ข้อหนึ่งคือว่าในคนไข้ที่มีการทำงานของไทรอยด์เนี่ยที่เป็นฮอร์โมนที่มีหน้าที่ในการเผาผลาญอยู่แล้วเนี่ยบกพร่องเนี่ยแล้วเรารับประทาน L-carnitine มากเกินเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ L-carnitine อาจจะไปรบกวนการทำงานของไทรอยด์ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการกินหรือการเลือกฉีดวิตามินจริงๆเนี่ยดีที่สุดหมอแนะนำว่าให้ปรึกษากับคุณหมอก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีสารตัวอื่นๆอีกมากมายที่เราอาจจะรับประทานหรืออาจจะฉีดเข้าไปเพื่อดูแลคนไข้นะครับเพราะฉะนั้นหมอมองว่าดีที่สุดอาจจะปรึกษาหมอก่อนที่จะเริ่มรับประทานหรือฉีดวิตามินใดๆเข้าไปครับนอกจากการที่เรามาคุยกันเรื่องของการปรับพฤติกรรมและการออกกำลังกายที่ถูกวิธีครับ